ยินดีต้อนรับกลับสู่ autocar update วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวยานยนต์สุดลึกลับที่ยังคงวนเวียนอยู่ในแวดวงนักสะสม ผู้ที่ชื่นชอบรถนำเข้าและผู้ที่ชื่นชอบการค้นพบรถยนต์หายาก นั่นคือโลกอันลึกลับของรถกระบะ SUV Mercedes ปี 1992 ของแท้จากประเทศไทยนี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะพบเห็นได้ง่ายๆในโบรชัวร์อย่างเป็นทางการของ Mercedes หรือแอร์คอตาล็อกเก่าเพราะสิ่งที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้จัดอยู่ในหมวดหมู่พิเศษเฉพาะนั่นคือรถยนต์ที่ผลิตในจำนวนจำกัด มักผ่านการดัดแปลงภายในประเทศและผลิตขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงต้นทศวรรษ 1990 ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมเพราะยิ่งเราเจาะลึกลงไปมากเท่าไหร่ เรื่องราวนี้ก็ยิ่งน่าประหลาดใจมากขึ้นเท่านั้น มาเริ่มกันที่ต้นกำเนิดในปี 1992 ประเทศไทยมีตลาดรถยนต์อเนกประสงค์ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเหมือนรถกระบะ แต่ยังคงมอบความสะดวกสบายและความหรูหราตามแบบฉบับแบรนด์ยุโรประดับพรีเมียม และความต้องการนี้เองที่เปิดประตูสู่เทรนด์เฉพาะกลุ่ม นั่นคือรถกระบะ SUV Mercedes-Benz ที่ผลิตขึ้นเองโดยใช้แชสซีและส่วนประกอบระบบส่งกำลังของ Mercedes แท้รถเหล่านี้ไม่ได้ถูกดัดแปลงมาเพื่อขายถูกๆแต่ถูกรังสรรค์ขึ้นโดยช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงวิธีการผสานความทนทานเข้ากับความหรูหรานั่นคือเหตุผลที่แม้กระทั่งทุกวันนี้ รถรุ่นเหล่านี้ยังคงหายากมีมูลค่าสูงและบางครั้งอาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นรถต้นแบบที่ออกแบบโดย Mercedes เอง ใต้ฝากระโปรงรถกระบะ SUV ของ Mercedes ที่ผลิตในประเทศไทยส่วนใหญ่ใช้พื้นฐานจากรถต้นแบบอย่าง W124 หรือแพลตฟอร์ม W115 W123 รุ่นเก่าขึ้นอยู่กับความพร้อมและงบประมาณ เครื่องยนต์ของรถมีตั้งแต่เครื่องยนต์ดีเซล OM อันเลื่องชื่อไปจนถึงเครื่องยนต์เบนซินที่เชื่อถือได้ ทำให้รถมีความทนทานและประหยัดน้ำมันอย่างน่าประหลาดใจเมื่อเทียบกับยุคนั้น เครื่องยนต์เหล่านี้มีชื่อเสียงในด้านการเดินทางไกลหลายแสนกิโลเมตรโดยไม่มีข้อตำหนิใดๆและนั่นคือเหตุผลที่ผู้ผลิตเลือกใช้เครื่องยนต์เหล่านี้ พวกมันสามารถรับมือกับถนนที่ยากลำบากในชนบทของประเทศไทยได้ พร้อมกับมอบความนุ่มนวลแบบรถครูซเซอร์สุดหรู แต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงอยู่ที่ตัวถัง รถกระบะเหล่านี้มีกระบะท้ายที่ยาวขึ้น ส่วนท้ายรถที่เสริมความแข็งแรง และในบางกรณีก็มีช่วงล่างที่ยกสูง ทำให้รถดูมีบุคลิกคล้ายรถ SUV คุณไม่ได้แค่ได้รถกระบะมาแต่คุณจะได้รูปลักษณ์ที่โดดเด่นบนท้องถนน เจ้าของรถหลายคนต่างต้องการกันชนโครเมียม ตกแต่งภายในด้วยไม้เบาะหนังเย็บตะเข็บและแม้แต่แผงหน้าปัดแบบสั่งทำพิเศษที่ผสมผสานดีไซน์ดั้งเดิมของ Mercedes เข้ากับงานฝีมือท้องถิ่นแต่ละรุ่นมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ซึ่งหมายความว่าแต่ละรุ่นที่หลงเหลืออยู่นั้นแทบจะเป็นหนึ่งเดียว และนี่คือจุดที่ความลับยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีก รถยนต์เหล่านี้เริ่มได้รับความนิยมในหมู่ผู้รับเหมาภาครัฐ เจ้าของธุรกิจในชนบทและบุคคลผู้มีฐานะสูงที่ต้องการความโดดเด่นกว่ารถกระบะทั่วไปของโตโยต้าหรือมิตซูบิชิที่ครองท้องถนนรถกระบะ SUV ของ Mercedes เป็นมากกว่ายานพาหนะ แต่มันคือเครื่องยืนยันถึงความมั่งคั่ง อำนาจและความพิเศษเฉพาะตัวและเนื่องจาก Mercedes-Benz ไม่เคยจำหน่ายอย่างเป็นทางการจึงผลิตออกมาเพียงไม่กี่คันทำให้หายากอย่างเหลือเชื่อในปัจจุบัน อีกรายละเอียดที่